สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับ วิงขับเที่ยว นะครับ วันนี้เรามาที่สำเพ็ง นะครับ ตลาดสำเพ็งแต่ตอนนี้มาประมาณ4 โมงเย็นแล้ว ไม่รู้ว่ายังมีของให้เราเลือกซื้อบ้างไหม นั่นเป็นอะไร ชุดคุณหมอ ไม่ใช่อ๋อที่กดอ๋อ
ลูกแกกดไง ลูกแกแหละ
อยากได้อยู่นะ
อยากได้เหมือนกัน
มันเป็นแก้วกาแฟ ตุ๊กตาไว้ตั้ง เป็นร้าน <laughs> นะไปตั้งอยู่ในนั้น
ตั้งแบบว่าชั้นอะ
ใช่ แบบโชว์เลยนะ นี่เป็นร้านพวงกุญแจ เดี๋ยวไปตามหาของกัน <laughs> 4 โมงเย็นละ โอ้หมูสะเต๊ะ หอมจังเลย หอมมากหมูสะเต๊ะ โอ้ย <laughs> ฉีดใหญ่เลย 80 บาท <laughs> เพื่อนๆก็ตอนนี้ เดินมาถึงสำเพ็งแล้วนะครับ มันต้องไปซอยนี้ก่อนเหรอซอยซ้ายมือก่อนเนาะ น่าซอยนี้ก่อนนะ ไปโอ้ยยายขายขนม ไปเดี๋ยวเรา พาเดินชมบรรยากาศกันยาวๆไปเลยนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวจะหาเดินซื้อของ ที่เราต้องการสักหน่อยนะ อันนี้ป่ะ เครื่องบินน่าจะมีหลายร้านอยู่แต่เดินดูก่อนนะ ตามหา ของให้ลูกสาวหน่อย เสื้อนะ คนเยอะหน่อยนะครับ
ร้านขนม
เย็นนะ ใช่ ร้านประเภทนี้ป่ะนี่ป่ะ
ใช่แบบนี้แหละ
อ๋อนี่ไง มีอยู่นะ มันต้องเดินดูหลายๆร้านก่อนไหมหรือว่าไง ต้องแวะเข้าไปดูก่อน
เราต้องการที่จะไป
เราก็มา เย็นแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีของขายเยอะอยู่นะ ไม่เปิดทั้งวันเลยมั้ง โอ้เฉาก๊วย อ๋อไง80 บาท 80 บาทนะ เราซื้อที่พันทิพย์ ซื้อพันทิพย์50 บาทเอง น่ากิน <laughs> น่ากินนะ ผลไม้ เป็นร้านที่ช็อปเยอะมาก นะครับสำเพ็ง พวกกิฟต์ติดผมอะไรพวกเนี้ย มีแบบน้ำไปกันไปกันโอ้นี่ไงมันเป็นแบบนี้ก็ได้เนี่ย ให้คุณเธอเขาอย่างนี้ นี่ไง ใช่ไหม
อ๋อ
เออ ก็ถามเขากล่องเท่าไหร่เราเดินดูถามที่ร้านกัน
ถ้าจะเป็นสามกล่องขึ้น
อันนี้เท่าไหร่ครับ85 80อ๋อ80 บาท
ถ้าซื้อสามกล่องขึ้นลดไหมคะ
เดี๋ยวราคาเดียวเลยใช่ไหม80อ๋อ
ถ้าซื้อสามชิ้นขึ้นเหรอคะ ถ้าสามชิ้นขึ้นลดไหมคะ
ไม่ราคาเดียวเลย
ราคาเดียว
เดี๋ยวเดินก่อน โอเคครับ เราต้องเดินดู หลายๆร้านนะเราเห็นแล้วเป็นแบบลักษณะแบบนี้
เป่งไม่เป่ง
ตามหาของให้ลูกสาวหน่อยครับ
ผักบุ้งไหมจ้าผักบุ้งเล็ก5 บาทจ้า5 กรัม20
ใส่ทองเอาทองจริงไปแลกทองปลอม <laughs> ของจริงไปแลกของปลอมเราเห็นแล้วแบบนี้เราไปซื้อดูหลายๆร้านนะ มันอาจจะเป็นแบบขายหลายกล่องแล้วลดราคาลง ก็อาจจะเป็นร้านขายปลีกนะครับไม่ใช่เป็นร้านขายส่งก็เลย ไม่ได้ลด ตุ๊กตาหมีแพนด้า <laughs> เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบเรา มาหาแล้วก็หาแบบ ทำทุนต่อได้นะ เครื่องประดับนะครับแล้วก็เอาไปขายต่อ นะ gift shop ต่างๆนะมีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆก็ที่นี่เป็นแหล่งที่หาแล้วรายได้ได้เลย แหล่งช้อปปิ้งนะครับ เรากำลังหาที่หลบ <laughs> หลบนี่ก็
โทษนะคะโทษนะคะ
เก่ง ไปต่อ เอาไหมดอกไม้ซื้อให้ อันนี้น้ำหอม น่าจะเดินดูน้ำหอมรถยนต์อ่ะ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ น่าจะมีอะไร มีหลายอย่าง มันจะเป็น gift shop เนาะ ข้างใน
มีถ้าเขาขายแบบนี้
แล้วเขามีเป็นกล่องไหม เราต้องเดินดูก่อน
อันนี้ขายในราคาส่ง
อืม แต่ถ้ามันเป็นกล่องแบบนั้นมันก็
4 ใบ 100
อะไรเสีย
ที่ซักผ้าไง
แต่ถ้ามันเป็นกล่องแบบนั้นมันก็โอเคไม่ต้องไปเลือกไง อันนี้จะเป็นลูกปัดเลยใช่ไหมล่ะ อันนี้ให้เลือกหาใช่ไหมล่ะ
อันนี้ก็จะทำเป็นชื่อทำเป็นอะไร
อืม
แต่ถ้าเขาทำเป็นมันก็ มันเป็นการฝึกสมาธิเด็ก
อืม
แต่ว่าต้องสอนเขา
ไม่แต่เราซื้อแบบนั้นก็ได้เพราะ
เขาก็มีแบบเล็ก
น้อง นั่นไม่เคยทำถ้ามันเคยทำเราจะซื้อให้เพิ่มอันนี้ใส่ของ ถุงน้ำ
ๆพัฒนา
ก็โอเคนะ
ร้อยไปแล้วก็มีแบบว่าถ้าเขาทำไม่ได้จริงๆก็ เด็กน้อยก็อย่างเงี้ย
อืม นี่3,100เองไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ไปดูช้อน
ไม่ใช่
40 บาท
40 บาทหมดนี่หรือเปล่าหรือว่าต้น
กล่องละ40หรือว่า
ถ้ากล่องละ40 บาทก็น่าซื้อ
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเขาร้อยไม่ได้เขาเอาแบบนี้ไปได้
อืม ก็เขาบอกอยู่ว่าหนูจะเอาไปขาย <laughs>
เนี้ยเด็กน้อยใส่ได้
อืม
แต่ว่าซื้ออันนั้นไปให้เขาเล่นก็ได้แต่อันเนี้ยไปให้เขา
เดี๋ยวต้องหาซื้อไปให้เขาเล่นไง
อันนี้
อันละ40 บาท
ถ้าเป็นแบบนี้100น่ารัก
อืมสวย ไม่มีแบบ แต่ของเขาไม่มีเป็นกล่องไหมของเหมือนร้านเมื่อกี้ไม่มี ไม่เห็น เป็นแพ็กเกจอะไรประมาณ
ให้ไปร้อยเอง
อ๋อ
ถุงเล็กๆไง
อันนี้ขายไปถุงเท่าไหร่วะเนี่ย
30 บาท
30 บาท อืม ขายหลายอย่าง
จะซื้อ แบบนี้ไปให้ด้วยก็น่า
เราเดินดูก่อน
อันนี้ขาย กระเป๋า ขายใบ
3 ใบ 150อ๋อตกไปแล้ว50 บาทเลย เดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้
เนี่ยก็ซื้อแบบสำเร็จไปให้เขาด้วยแล้วก็ซื้อทั้งสองให้เขาสองเลยให้เขาลอง ป้าเขาก็ขายว่าออกแบบนี้มันขายได้ น่ารัก สวยละร้อย
น่ารักหมดแหละ โอ้
ชิมได้นะพี่อร่อยมากเลยค่ะ
20 บาท 20 บาทแล้วนะ
ใช่ขีดละ
อ๋อนึกว่าถุงละ 20 บาท
ขีดละ 20
อันนี้ครึ่งโล60 บาท
อ๋อ ของอร่อย
เขาบอกบางคนเนี่ยขายที่ขายทางไม่ได้เขาก็อย่างนี้
เฮ้ย น่ารักจัง เอาโทรศัพท์ไว้ไง
โทรศัพท์ใส่
<laughs> เออ
แล้วมัน
ฮะ เห็นอะไรก็อยากได้หมด อ่ะเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งนู้น รถมาแรงมาก
รอไฟ
รอไฟแป๊บนึง โอเคเพื่อน โอ้อยู่แน่นแบตจะหมดก่อนนะ
ไม่ไปเอายาก่อน
เมื่อรอบที่แล้วไม่ได้เดินฝั่งนี้ มีหลายร้านเดินดูก่อน เป็นบางร้านที่เก็บไปนะครับ แต่ก็จะมีบางร้านที่ยังขายของอยู่
那个 Jasmine 去越南，他都有买一条给我。
เป็นกิฟต์นะ เยอะมากเลยพวกกิฟต์นะรักรัก นี่ยามเย็นแล้วก็ยังมีของขายอยู่นะ ของยังขายเยอะ กิฟชี่ ร้านนี้มีไหมไม่น่ามี ในกระเป๋าเป็นอะไรนะ อ๋อร้านเหมือนร้านเดียวกัน โอ้ชิ้น
เป็นปีแล้วแต่ถ้าท้องไม่อยากกินนะท้องอ่ะ
ปิดปิด คุณยายปิดปิดปิดข้างหลังครับ ปากกาอะไรเยอะมากนะ อ๋อร้าน ดูก่อนไหมดูร้านนี้ไหม มันจะเป็นกล่อง
รัดผม
อ๋อเป็นยางเหรอ
เป็นวิธีการทำยางรัดผม
อ๋อ
คือยางรัดผมไงพ่อเนี่ยมีเชือกน้อย
อันนี้ 49 บาท
เหมือนยางรัด
กล่องละ80 บาท พูดน่าสงสารจัง <laughs> ก็น่าสงสารจริงๆ
อยากจะลอง เนี่ยก็จะมีเส้นเอ็นทำกระเป๋า
อืม
เมื่อก่อนแม่ทำเป็นอะไรนะ
อันนี้ทำไม่เป็นแล้ว จริงๆน่าจะเป
จำไม่ได้แล้ว
็นแบบแพ็กเกจครับ กระปุกตัง ไม่ใช่100กระปุก100
นี่ไงเป็นยางรัดผม
อันนี้เป็นชาไข่นมชานมเหรอ
นี่ไง ใช่ แล้วเขาก็เป็นยางรัดผม
<laughs> นี่ไงนี่ เท่าไหร่
ยางรัดผมมันอะ เพราะว่าเป็นเซตไง ถูกใจเล่นเล่นต้องซื้อให้แต่ว่า ก็
ก็ตั้งใจเล่นอยู่แล้ว
ไม่ใช่ ตั้งใจก็ไม่ได้ว่า
แต่มันมีสีเดียวเอง
นี่
ตอนนี้หลากสี
จะเอาแบบนี้ไปละ
799อ่ะ
ก็ให้เขาเล่น
ให้ก็ลองเล่นก่อนก็ได้ ไม่ต้อง
ก็นี่ไงให้แม่ก็แบบนี้เป็นยางรัดผมเหมือนกัน แต่เลือก
เป็นสีเดียวเลย หลากสี ถ่ายส่งไปให้ดูดิเอาไหม วิดีโอคอลดิ <laughs>
รับหรือเปล่า ต้องโทรหาเขา
เดี๋ยวขอเลือกของก่อนนะครับเพื่อนๆ
จำไม่ได้
ช่วยเมตตาหน่อยนะจ้า
อ๋อ
หมดรักแล้วก็เอาน้องมาปล่อยจ้า
จำได้แล้วร้านปากกา ร้านปากกาอยู่ฝั่งนู้น
ช่วยเหลือสัตว์มาจับหน่อยนะจ๊ะ
นี่จะเป็นอะไรนะหมดละ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หมดแล้วร้านนี้เป็นร้านที่เราเคยมากินก่อนเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยร้านเจ้าของ สะพานหันนะครับเพื่อนๆอ่ะ ต้องย้อนกลับไป ตรงนี้เป็นสะพานหัน
สะพาน
นี่ไงเราเขียนสะพานหัน
หัน
เขาคูรักฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปกิน ก็เพื่อนๆก็ได้ของแล้วนะแต่ขอเดินดู อื่นๆสักครู่นะ ซื้ออะไรซื้ออะไรไหม ซื้ออะไรอีกไหม ไม่เอาเนาะ ถ้าไม่เอาเราก็ต้องกลับอยู่
เราจะซื้อปากกา
ร้านตรงไหนเราจำไม่ได้นะ แบบข้อมือนะ ร้านกิฟต์ช็อป ตุ้มหูเยอะแยะมากมาย ของเยอะมากเลยนะ นี่จานน่ะ4 ใบ 100โดเรมอน ติกน้ำมันได้เลย ติกน้ำ ใส่โค้กนี่ได้ขวดหนึ่ง
จริง น่ารักเนาะ
ใช่ใช่
ใบเท่าไหร่ไม่รู้120เอง
น่ารักมาก
120เอ้าถ้าไปขายตั้ง200-300
จะไปขายเหรอ <laughs> เนื้อคิตตี้ก็มีข้างบน โอ้น่ารักเลย <laughs> เดิน เดินเล่นกันก่อน โอ้ของน่าสนใจเยอะแยะมากมาย ตุ๊กตา โอ้ชินจัง โอ้มีหลากหลายนะโมเดลนะ อะไรนะ เป็นโมเดล
เออนะ
<laughs> นี่ร้านแก้ว มีหลอดมีอะไรขายครบหมดเลย นะครับ ในร้านนั้นมีอยู่เมื่อกี้ร้าน
ของแม่อะ
ร้านเมื่อกี้มี
ยังไม่ได้ใส่ถุง ซื้อแล้วยังไม่ได้ใส่ถุง
ยายขายเก๊กขวย
ร้อน
ร้านขนมร้านอะไรเนาะ ได้เลย ซื้อเลยก็ได้เป็นร้อยเสียเวลา อันนี้เป็นอะไร คืออะไรจิก
อันนี้ก็เป็นการฝึกสมาธิอันหนึ่งนะเขาจะเอาอันเนี้ยไปแต้ม
อ๋อไปแต้มเอา
อืม เนี่ยคือการฝึกสมาธิ
แบตจะหมดแล้ว
ฮะ
ไป
ฝึกสมาธินะ
ดีดี
คนที่ทำไม่ได้คือไม่ได้นะไปแต้ม
กางเกงใน เกงใน มีกางเกงในขายด้วยอะไรขายด้วย
มีแบงค์50ไหมล่ะเดี๋ยวเรา ในถุงผมมีอยู่ใบหนึ่ง ไม่ใช่มาจะเอาแบงค์50จะเอาไปหยอด
โอ้ หอมเลย เอ้ร้านอยู่ไหนจำไม่ได้นะ ไม่เห็น อ๋อนี่ไงนี่ ถึงแล้ว <laughs> ร้านนี้แหละ ใช่ใช่ ร้านนี้แหละปากกา โอเคสเตชันนะครับ ดิโอเคสเตชัน ใช่ เดี๋ยวกลับไปกิน โอเคเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะแบตผมจะหมดแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม